สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนทำพายฟักทองสูตรไม่ใส่แป้ง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ อันดับแรกเราไปทำตัวฐานก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำมันวันนี้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็จะมีกลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ ใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาวอร์มไว้เลยค่ะ เกล็ดมะพร้าวอบแห้งสองช้อนโต๊ะ แล้วก็อัลมอนด์ผงอีกหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง วันนี้ไข่เราเบอร์ใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าแนะนำให้เพื่อนๆใช้แบบเบอร์เล็กค่ะ เวลาคนผสมเข้ากันแล้วมันจะได้ไม่เหลว ถ้าใครผสมออกมาแล้วมันเหลวก็สามารถที่จะเติมอัลมอนด์ผงลงไปเพิ่มได้นะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะไปเตรียมพิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ไซส์เจ็ดคูณเจ็ดนิ้ว ตักส่วนผสมลงไปนะคะ อย่าลืมรองด้วยกระดาษไขด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ติด แล้วก็เอาน้ำมันทาที่มือใช้มือกดเกลี่ยให้ทั่วๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบนะคะ ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบประมาณสัก สิบ นาที ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเตรียมฟักทอง นำฟักทองที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ ปริมาณที่ใช้วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งถ้วยตวง จากนั้นก็ตอกไข่ไก่ลงไปในชามผสม สองฟองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แนะนำให้ใช้เบอร์เล็กนะคะ วันนี้เรามีแต่เบอร์ใหญ่เนาะ ตีไข่ให้แตกก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่นมจืดลงไป หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำผึ้ง หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ สำหรับถ้วยตวงที่ใช้วันนี้ไซส์อยู่ที่ หนึ่งถ้วยตวงเท่ากับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะใส่เป็นตัวฟักทองบดละเอียดนะคะ รอบแรกเราใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ กลิ่นวานิลาสักเล็กน้อย แล้วก็จะมีแฟลกซีดบดละเอียดสักหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อบเชยสักครึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้าคนแล้วรู้สึกเหลวก็สามารถที่จะเติมฟักทองบดลงไปได้นะคะ อันนี้เราใส่ฟักทองบดลงไปอีกครึ่งถ้วยตวงก็รวมแล้วเป็นหนึ่งถ้วยตวง พอดีตอนใส่ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ อันนี้เป็นฐานของตัวพายนะคะ ที่เราอบสุกแล้ว จากนั้นเราก็นำส่วนผสมของฟักทองเนี่ยเทราดลงไปเลย ก่อนนำเข้าเตาอบแนะนำให้เคาะถาดไล่ฟองอากาศด้วยนะคะ เราอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา หกสิบ นาทีค่ะ แล้วก็วางถาดไว้ชั้นล่างสุดนะคะ หน้ามันจะได้ไม่แตก พออบสุกแล้วก็ออกมาพักไว้ให้มันหายร้อนก่อนนะคะ จะสังเกตว่าพอมันเริ่มเย็นนะคะ มันจะหน้ามันจะเหี่ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้เราลองเช็คสุกเนาะก็ไม่ได้เหลวนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ทั้งกลิ่นอัลมอนด์ผงแล้วก็ตัวของอบเชยนะคะ รสชาติตัวฐานจะไม่ได้หวานเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวฟักทองจะมีความหวานอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ถ้าเพื่อนไม่อยากให้หวานมากก็ลดน้ำผึ้งลงได้ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับฟักทองด้วย ถ้าฟักทองหวานมากอยู่แล้วก็ลดน้ำผึ้งลงได้อีก ถ้าไม่ค่อยหวานเราก็สามารถเติมน้ำผึ้งได้อีกตามชอบเลยเลยค่ะ